เชิญท่านอภิสิทธิ์ดีกว่าฮะเชิญครับท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมขอใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับเพราะว่าที่จริงมีเพื่อนสมาชิกที่บอกว่าผมกล่าวเท็จ แล้วก็รวมไปจนถึงที่ท่านรัฐมนตรีชี้แจงเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับที่เพื่อนสมาชิกอภิปรายด้วย ประเด็นแรกนะครับข้อห่วงใยของสหประชาชาติเนี่ย ในย่อหน้าที่สามที่ท่านอ่านคำแปลเองนะครับ เขายอมรับนี่ครับว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยตามหลักฐานต่างๆเนี่ย เกิดขึ้นทั้งจากเจ้าหน้าที่และคนอื่นๆคำว่าคนอื่นๆในที่นี้ ก็คือคนที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่หรือฝั่งเจ้าหน้าที่ ซึ่งขณะนี้กำลังจะมีการนิรโทษกรรม กฎหมายของท่านเนี่ยท่านพูดเองว่าไม่นิรโทษกรรมฝ่ายเจ้าหน้าที่ ดังนั้นต่างชาติที่เขากำลังท้วงติงเนี่ยจึงท้วงติงการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นโดยคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ครับ นั่นประเด็นที่หนึ่งครับ ประเด็นที่สองครับ บังเอิญมีคำพูดด้วยว่าเอ๊ะมันมีใครเกี่ยวข้องแอบแฝงหรือไม่ ผมยิ่งเปรียบเทียบให้เห็นชัดครับ ถ้าท่านจะพูดว่ามีผู้เสียชีวิต ในนี้ใช้คำว่ามากกว่าเก้าสิบคน วันนี้เนี่ยเบื้องต้นมีการร้องให้ศาลไต่สวน บางคดีศาลก็ชี้ว่าเป็นการยิงจากเจ้าพนักงาน บางคดีศาลก็ไม่ชี้ชัดเช่นนั้น แล้วก็มีกรณีที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าน่าจะเกิดขึ้นจากฝ่ายผู้ชุมนุม สิ่งที่กระผมจะถามก็คือว่า ถ้ากฎหมายฉบับนี้บอกว่าเพื่อความปรองดอง ผมเห็นด้วยนะครับว่า ท่านไม่นิรโทษกรรมฝ่ายรัฐบาล ท่านจะกล่าวหาผมท่านจะกล่าวหาคุณสุเทพหรือใครก็ตาม พวกผมไม่เคยเรียกร้องให้มีการนิรโทษกรรม ที่ต่อต้านกฎหมายปรองดองปีที่แล้วนี่ ถ้าพูดถึงผลประโยชน์ว่าผมไม่ต้องถูกดำเนินคดีเนี่ยผมต้องสนับสนุนสิครับ แต่ผมไม่สนับสนุนคำถามผมมี ง่ายๆครับ ทำไม ถ้ามีคนเสียชีวิตจากเจ้าหน้าที่ เราบอกกำลังจะให้ความเป็นธรรมกับเขาดำเนินคดี แต่ทำไมคนอย่างพลเอกร่มเกล้า ถูกฆ่า คนฆ่านั้นจะถูกล้างความผิด นี่คือปรองดองแบบไหน นี่คือมาตรฐานเดียวกันอย่างไร ว่าตกลงถ้าไต่สวนไปแล้วสรุปว่าเป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่ดำเนินคดี ถ้าไต่สวนไปแล้วหรือสืบสวนไปแล้วพบว่าเป็นฝ่ายชายชุดดำหรือผู้ชุมนุมหรือประชาชนจะเรียกใครก็ตาม ล้างความผิดได้ ท่านประธานครับนี่คือตบปมของความขัดแย้งว่าเรากำลังมีการนิรโทษกรรมให้กับผู้ละเมิดสิทธิมนุษยชนนี่คือสาระที่เขาพูดถึงจากองค์กรระหว่างประเทศ แล้วท่านรองนายกท่านก็ยอมรับเองไงครับ ว่าในที่สุดเรื่องนี้สำคัญขนาดท่านต้องชี้แจงเขาแล้วก็นัดเขาวันที่สิบสองใช่ไหมครับ และผมก็ถามว่าทำไมไม่เลื่อนไปก่อนล่ะครับ ให้เห็นรัฐบาลให้ความสำคัญกับเขาให้เกียรติเขาก่อนที่จะไปผลักดันเรื่องนี้ต่อเนี่ยก็จะได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกับเขาจะได้รู้ว่าเขาเป็นความมีความเป็นห่วงเป็นใยเรื่องอะไร ผมจึงเสนอเลื่อนไงครับและสิ่งที่ท่าน อ่านคำแปลมาทั้งหมดนี่ก็ยืนยันว่ามันเป็นประเด็นสำคัญผมกราบเรียนอีกครั้งครับว่าไม่มีตรงไหนเลยครับที่ผมนำเสนอเมื่อสักครู่ที่เป็นการกล่าวเท็จ และเหตุผลในการสนับสนุนครั้งนี้ไม่มีเรื่องประโยชน์แอบแฝงครับพวกกระผมไม่มีส่วนได้เสียโดยตรงในเรื่องกฎหมายฉบับนี้ มีแต่เพียงในฐานะที่ว่าอยากจะผดุงความถูกต้องไว้ในประเทศไทยเท่านั้นครับกราบขอบพระคุณครับ